สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้แอป InShot ในการแต่งภาพ เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Google Play โดยพิมพ์คำว่า InShot INSHOT ก็จะเจอโลโก้สีแดงๆ เราก็กด ติดตั้งได้เลย ก็จะใช้เวลาสักครู่ ในการติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถเปิดแอปขึ้นได้เลย ซึ่งเมื่อเปิดแล้วก็จะ เห็นหน้าตาของแอปเป็นลักษณะนี้ เรามาเริ่มต้นการใช้งานแอป เราต้องเตรียมภาพที่เราจะใช้ ไว้ในเครื่องก่อน เสร็จแล้วก็ กดเปิดแอปขึ้นมา เมื่อเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็ให้กดที่ปุ่มรูปภาพ เพื่อนำภาพที่เราจะใช้ นำเข้ามาก่อน เสร็จแล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้ ในที่นี้ให้เลือกรูปที่ เป็นพื้นหลังของ โรงพัก เพื่อใช้เป็นพื้นหลัง เสร็จแล้วเราต้องปรับขนาดของภาพกดที่ผ้าใบ แล้วกดเลือกคำว่าต้นฉบับ เพื่อให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการที่เรากำหนดไว้กดเครื่องหมายถูก เสร็จแล้วเราก็จะนำภาพ ที่เราเตรียมไว้อีกชุดหนึ่งมาใส่ โดยไปกดที่ปุ่มคำว่าสติกเกอร์ เสร็จแล้วเราไปกดที่ ตรงสี่เหลี่ยมเพื่อนำภาพเข้ามา กดปุ๊บ ถ้าใครที่ยังไม่มีภาพเข้ามาก็ไปติ๊กเอา ภาพที่เราเตรียมไว้มันก็จะปรากฏขึ้นมา ต่อไปก็ไปกดภาพที่เรา นำเข้ามา มันก็จะปรากฏขึ้น ขั้นตอนนี้เราสามารถปรับขนาดภาพ ได้ตามความต้องการซ้ายขวา ลากไปซ้ายไปขวาปรับตรงมุมนะครับ จะกดไว้ตรงไหนก็ได้ ตามความต้องการตามความเหมาะสมกับขนาดภาพ พื้นหลังที่เราเตรียมไว้ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเอาภาพ1ภาพ2ภาพ3ภาพก็ทำเช่นเดียวกันโดยไปกดเลือกที่ คำว่าเพิ่ม ในสติกเกอร์ เราต้องการภาพกี่ภาพเราก็เพิ่มเข้ามาในสติกเกอร์ได้ เรากดปุ่มคำว่าสติกเกอร์ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มภาพเข้ามา เมื่อเรียบร้อยนะครับได้ ขนาด ได้ตำแหน่งที่ต้องการ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กด เครื่องหมายถูก ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการใส่ข้อความ เราจะใส่ข้อความตามที่เราต้องการ ปรับขนาดให้เรียบร้อย ปรับตำแหน่งให้เรียบร้อย ให้สวยงาม ต่อไปเราใส่ข้อความก็ไปกด ที่ตัวคำว่า ข้อความหรือตัว T ก็จะกดปรากฏ ขึ้นมา ต่อไปเราก็ต้องพิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการใส่เข้าไป อักษรภาษาไทยเราเปลี่ยนไป พิมพ์ใส่เข้าไปตามที่เราต้องการ ข้อความที่เราอยากใส่เข้าไปพิมพ์ไปเรื่อยๆตามความถนัด ตามข้อความที่กำหนดไว้ เมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อความมันอาจจะยังไม่อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ลากมา ไว้ตำแหน่งที่ต้องการ เสร็จแล้วปรับขนาด ตัว หนังสือให้มันใหญ่มันเล็กตามความต้องการ ลากไปซ้ายไปขวา ข้อความที่เราทำไว้เราสามารถปรับเปลี่ยนสีได้โดยกด ที่ตรงมุมบนเป็นรูปปากกาแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยน จะเป็นเปลี่ยน สีของตัวอักษร เรากด ที่วงกลมรูปสีแล้วก็กดเลือกเอาสีตัวอักษรได้ คำว่าตัว A นี้ก็คือเป็น ลักษณะของตัวอักษรซึ่งในเครื่องก็จะมีมาให้แล้วแต่ว่าอาจจะไม่หลากหลายเราสามารถเข้าไปโหลดเอาได้แต่ขั้นตอนนี้เดี๋ยวแนะนำอีกต่อไป เมื่อได้ตัวอักษรเรียบร้อยสีขนาดเรียบร้อยก็กดเครื่องหมายถูก ปรับขนาดให้เรียบร้อยตำแหน่งให้เรียบร้อย เสร็จแล้วไปกดปุ่มข้างบนคำว่าบันทึก ขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นเสร็จเรียบร้อย